ทหารกัมพูชานับสิบนายพร้อมอาวุธครบมือไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี อาก้าปืนกลนะครับบุกประชิดฐานทหารไทยที่ปราสาทคนาเจตนาเพื่อกดดันให้ทหารไทยถอยร่นออกไปนะครับดูความเหิมเกริมของทหารกัมพูชากันครับพี่น้อง
ไอ้ไอ้ไอ้มันต้องนั่งไอ้
ผมไม่อยากทำร้ายพวกคุณ
ចេញមកនិយាយគ្នាមុខអោបើខ្លាំង
ไอ้ไม่ชอบตัวเนี้ย
នេះទល់មុខគ្នា
ผมไม่อยากมีปัญหา
ព្រមដៃไอ้มันต้องนั่ง
อยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิม
បញ្ហាឯងឯងយកលួសចូលគេថាបញ្ហា
เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ไม่ต้องเข้ามาอยู่ที่ของคุณผมอยู่ที่ของผม
ចេញមកនិយាយមុខគ្នាមកទល់មុខគ្នាមិនស្រួលនិយាយគ្នា
ជួននិយាយវិញចៃថៃស្ដាប់វាមិនបានផងនេះឯង
อย่ามาทะเลาะกันอย่าให้ปัญหามันใหญ่ไปกว่านี้
นี่ไอ้มาพี่มาทางนี้พูดได้ไหมมามามาพูดตรงนี้ได้ไหม
វាហ៊ានមកហើយវាវាហ៊ានមកវានៅក្នុងលេនថា
អូចេញទល់មុខវាលើកលើកបេលើកឡើងឲ្យបេលើកឡើងបេលើកឡើងបេលើកឡើង
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ព្រាមជួយ
เนาะไม่มีใคร
ខ្ញុំកាន់កាមេរ៉ាខ្ញុំ
ที่เดิมเนาะเข้าใจไหมพี่ไม่ต้องเอาคนเข้ามาแล้วผมไม่อยากทำร้ายแล้วพี่
เอาឲ្យវាយករើនេះទៅវិញ
อย่าให้เข้ามาใกล้ลวดหนามที่เดิมคนอยู่ที่เดิมนะพี่เอากำลังของพี่ออกไปไม่ต้องมาพีจีมาจ่อผมเนาะไม่ต้องเอาพีจีมา
ថតអូតែ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกผมบอกไปรอบนึงแล้วว่าถ้าพี่ไม่เข้ามาผมก็จะหยุดที่เดิมถ้าพี่เข้ามาผมจะดันไปข้างหน้าอีกเข้าใจไหมถ้าพี่อยู่ที่เดิมผมก็อยู่ที่เดิมถ้าพี่เข้ามาผมจะดันไปข้างหน้าอีกเข้าใจไหมพี่ตกลงไหมเราจะอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ที่เดิมนะ
อ้าวไม่เข้ามาแล้วนะ
อยู่ตรงนี้นะ
อ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ทุกคนผมลูกน้องผมอยู่ข้างใน
ครับครับครับ
อยู่ตรงนี้รวดอยู่ตรงนี้ไม่มีขยับไม่มีขยับแล้ว
อยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ให้มา
ไม่ไม่ไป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 โอเคนะพี่
โอเคโอเค
โอเคนะต่างคนต่างอยู่นะพี่เนาะ
ครับ
โอเค
ส่งไปเอาเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
มีมีเรื่องอะไรพูดนะ
โอ้มีคุยคุยคุยกันพี่
ครับครับครับ
คุยกันดีๆเนาะ
สบายใจ
ตามนี้นะบอง
บ้าโอเค
โอเคโอเค
នេះអានេះត្រឹមហ្នឹងមែនទេ
បាទកំណត់ឲ្យត្រឹមនេះ អញ្ចឹងអូខេพี่พี่ไม่ไม่ไม่มานะ
โอเค คน ไม่ไปไม่ไป
ครับครับครับ
คนผมอยู่ข้างใน
ครับครับ
พี่อยู่ตรง
អត់មានអត់មានកិលមកមុខទៅសកម្មភាពអីទៀតទេ
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
โอเคออกคุณเจริญบ้าน
สำหรับบริเวณปราสาทคนาถือว่าเป็นพื้นแผ่นดินไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้องแต่ว่าทางการไทยก็ยังปล่อยให้พวกเขมรเหิมเกริมตอนนี้เสริมอาวุธและจำนวนพลเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ